รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง 100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ไอ้พิมพ์ วันนั้นอ่ะ กูเห็นข้อสอบกลางภาคอยู่บนโต๊ะครูพี่แป้งด้วยอ่ะ กูถ่ายมา มึงจะดูปะ
จริงดิ แล้วมึงเอามาทำไมวะ
ก็เอาไว้ดูไง เกรดมึงจะได้ดี แม่มึงจะไม่ต้องด่าด้วย
เดี๋ยวมันโกงอ่ะบอม ไม่เอา
โอ้ อะไรวะ แค่นี้เอง โกงตรงไหน คนอื่นเขาก็ดูกัน งี่เง่านะมึงเนี่ย
เออ ไม่เอาอ่ะ
โอ้โห เอฟ
แม่ วันนี้หนูไปสอบก่อนนะ
โอเค ลูกตั้งใจสอบนะ แม่รู้ว่ามันยาก แต่แม่เชื่อในตัวลูกว่าลูกทำออกมาได้ดี
บ๊ายบาย
กูอยากทำเอง
ไม่เอา กูอยากทำเองบ้าง
เอา
ไม่เอา
โอ้ เรียนสอบอยู่วะ
ไม่ อยากลองเอง
นี่ปอม เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
เปล่าครับ
เธอรู้ไหมว่าการโกงเนี่ยมันไม่ได้ทำร้ายแค่เธอ แต่ทำร้ายเพื่อนของเธอด้วย
ครับ
พิมพ์ ครูชื่นชมเธอนะ ที่เธอเลือกสิ่งที่ถูกต้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาแล้วเหรอพ่อตัวดี ทำอะไรผิดไว้รู้ไหม
รู้ครับ
แล้วทำลงไปทำไม
ผมไม่ตั้งใจครับ
ไม่ได้ตั้งใจ คำนี้ มักจะเป็นคำแก้ตัวของคนที่ทำผิดรู้ไหม ครูจะปรับให้เธอตกทุกวิชา แล้วก็ไปสอบใหม่ เข้าใจไหมครับ
ครับ
เชิญครับ
ครับ อยู่เมืองไหน
มึงเป็นไงบ้างวะแกดูอะไรมึงวะ
กูโดนหักคะแนนตั้ง50แล้วก็อดสอบกลางภาคเลยต้องไปแก้ใหม่หมดเลย
จริงดิ กูขอโทษนะเว้ย
ไม่เป็นไรมันเป็นความผิดกูนี่แหละไม่เป็นไรต้องไปแก้เอา
ไม่เป็นไรเพื่อน
มากูแก้นะ
ได้
ได้
โอเค
สอบวันนี้เป็นไงบ้างลูก
ก็ทำได้อะแม่แต่มันเหนื่อยมากเลยอะ
ไม่เป็นไรแล้ว ถือว่า มันผ่านไปได้แล้ว สอบได้ไม่ได้แม่ก็ไม่ว่า แต่ว่าอย่าติดศูนย์ติดรอก็แล้วกัน
โอเค ไม่ติดหรอก
วันนี้เราได้เห็นแล้วว่า การโกงแม้จะทำให้ได้คำตอบที่อยากได้ แต่ไม่เคยทำให้เราได้ความจริงที่คู่ควร คะแนนเพียงตัวเลขอาจอยู่กับเราไม่นาน แต่รอยด่างของความไม่ซื่อสัตย์จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต อย่าลืมว่าความรู้ที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่กระดาษสอบ หากแต่วัดที่จิตใจและความพยายาม จงละเว้นความชั่วแม้เพียงเล็กน้อย เพราะทางเลือกเล็กๆวันนี้ คือสิ่งที่จะกำหนดเส้นทางชีวิตของเราในวันข้างหน้า